การพัฒนาทักษะทางสมองเด็กปฐมวัยโดยใช้นิทานคุณธรรมผ่านกิจกรรมบทบาทสมมุติในการป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา จัดทำโดยนางสาวนงนลิน ขาวจันทร์คง ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการโรงเรียนรัฐการุณวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การปลูกฝังความรู้และคุณธรรมเกี่ยวกับโทษสารเสพติดตั้งแต่วัยปฐมวัยช่วยให้เด็กเรียนรู้ที่จะเข้าใจผลกระทบของการกระทำและสร้างภูมิคุ้มกัน การใช้นิทานคุณธรรมเพื่อสอนผ่านกิจกรรมบทบาทสมมุติช่วยให้เด็กพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์คิดเชิงวิพากษ์และการแก้ปัญหา การใช้ศิลปะการเล่าเรื่องเพื่อการเรียนรู้การเล่านิทานการแสดงบทบาทสมมุติผ่านกิจกรรมเล่านิทานเป็นสื่อที่เข้าใจง่ายและเชื่อมโยงกับเด็กได้ดี การเรียนรู้ผ่านบทบาทสมมุติเด็กเรียนรู้ได้ดีที่สุดผ่านการเล่นช่วยเสริมสร้างการพัฒนาทางอารมณ์สังคมและการตัดสินใจเชิงจริยธรรม วัตถุประสงค์ของนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 ได้รับการส่งเสริมพัฒนาการ4ด้านและพัฒนาทักษะสมองให้คิดเป็นทำเป็นเรียนรู้เป็นแก้ปัญหาเป็นอยู่กับคนอื่นเป็นและมีความสุขมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันปัญหายาเสพติดและปัจจัยเสี่ยง ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. วิเคราะห์สภาพปัญหาโดยการสำรวจพฤติกรรมนักเรียนผ่านแบบสังเกตพฤติกรรม 2. วางแผนการออกแบบกิจกรรมบทบาทสมมุติผ่านนิทานคุณธรรมในการป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา 3. ดำเนินการปฏิบัติกิจกรรม 4. ประเมินผลการดำเนินกิจกรรมและแก้ไขปัญหา 5. สรุปผลการดำเนินกิจกรรม 6. รายงานผลการกิจกรรมต่อผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการดำเนินงาน กลุ่มเป้าหมายมีพัฒนาการทางพฤติกรรมด้านทักษะสมองและปลอดยาเสพติดอบายมุขทุกประเภทเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งดูได้จากผลของแบบบันทึกผลการสังเกตพฤติกรรมด้านทักษะสมอง เด็กปฐมวัยชื่นชอบสามารถดึงดูดความสนใจและทำให้เด็กเกิดความสนุกสนานมีความสุขกับกิจกรรมนั้นๆมีสมาธิสามารถควบคุมอารมณ์มากขึ้นจากการแสดงบทบาทสมมุติและเด็กปฐมวัยทุกคนปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกประเภท ปัจจัยความสำเร็จ 1. ผู้บริหารให้ความสำคัญและได้รับการสนับสนุนส่งเสริมให้กำลังใจต่อการพัฒนาศักยภาพเด็กปฐมวัย 2. ได้รับการมีส่วนร่วมความร่วมมือของเด็กปฐมวัยผู้ปกครองบุคลากรของโรงเรียน 3. ความพร้อมของวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่เหมาะสมสภาพแวดล้อมในห้องเรียนมีความเหมาะสม 4. ผู้ปฏิบัติงานมีความพร้อมและความเข้าใจในการจัดกิจกรรม บทเรียนที่ได้รับ 1. ได้ศึกษาและสืบค้นเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะทางสมองเด็กปฐมวัยโดยใช้นิทานคุณธรรมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา 2. เด็กปฐมวัยได้รับการพัฒนาทักษะทางสมองช่วยให้พัฒนาสมองส่วนหน้าที่ควบคุมอารมณ์มีสมาธิและมีการยับยั้งชั่งใจได้ดียิ่งขึ้น การเผยแพร่ผลงาน 1. เผยแพร่ทางเว็บไซต์โรงเรียนรัฐการุณวิทยาเพจ Facebook ของโรงเรียน 2. เผยแพร่ทางเพจเพื่อการศึกษาห้องเรียนปฐมวัยตามใจเด็กบายครูนงนลิน 3. เผยแพร่ผลงานนวัตกรรมด้านการจัดการศึกษาและการพัฒนาของเด็กปฐมวัยผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานศึกษาธิการภาค 13 ในระดับดี